แงวันนี้ชวนฉันมาเล่นอะไรเนี่ย
วันนี้เราจะมาแข่งกันกระโดดกันพวกเรานี่ใน Minecraft นะครับว่าใครกระโดดได้สูงที่สุดนั่นเองอ๋อผมอยากเล่นมานานแล้วครับดีโจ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 ดูผมฟิตมากเลยดูท่าของผมซะก่อนโอ้โหดูแกนี่ <laughs> โอ้โห พวกเรานี่ลองกระโดดทีนึงปึ๋งมันจะเป็นเลเวล2ลองกระโดดนะกระโดดพร้อมกัน3 2 1ปึ๊บนี่โอ้เดี๋ยว
นี่ดูฉันสิกระโดดได้สูง
เดี๋ยวแอบไปปั๊มเลเวลมาใช่ไหมเนี่ย นี่ครับนี่พอกระโดดไปเรื่อยเลเวลก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมจะขึ้นโคมไฟก็ได้หรือว่าจะปีนบ้านก็ได้โอ้โห map นี้สนุกสุดๆไปเลยตอนนี้ jump level 12 แล้วดูเป็นไงล่ะแล้วเราก็ขึ้นบ้านอันนี้ได้นะครับเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บขึ้นหลังคาได้แล้วดูสิเป็นไงล่ะแล้วก็เห็นแบบว่าภูมิทัศน์ข้างล่างแบบรอบๆเลยนี่เลเวล18ปึ๊บไหนดูซิว่า20จะสูงมากแค่ไหนลองดูนะครับปึ๊บ20แล้ววืบขึ้นมา21ดูเหมือนว่าพวกเราได้ยินเสียงซอมบี้กันหรือเปล่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะหรือไม่ก็อยู่ใต้ดินไหนขอดูซิแอบอยู่ในบ้านเราพวกเราหรือเปล่าโอ้ปึ๊บเข้ามาดูตรงนี้ตรงนี้เหมือนได้ยินเสียงแถวๆนี้ไหนดูซิมีของอะไรบ้างไม่มีเลย <laughs> เดี๋ยว ปึ๊บไม่เจอนะครับน่าจะอยู่ใต้ดินแถวๆนี้แหละโอเคช่างมันก่อนตอนนี้เรามาแข่งกับแกนนี่กับครูบอดี้ดีกว่าโอ้โหแกนนี่ขึ้นไปถึงดวงอาทิตย์แล้วแครอทมาจากไหน <laughs> เดี๋ยว ฟืบโอ้โหสูงมากๆเดี๋ยวเราทิ้งที่นี่ไว้ก่อนละกันปะพวกเราไปปีนเขากันดีกว่าไหนๆก็กระโดดได้สูงแล้วนี่ข้ามต้นกระบองเพชรเลยดิเป็นไงล่ะ
เอ้พวกเรามาแข่งข้ามเขาลูกนี้กันแม่
อ๋อได้เลยแกรนนี่ครูบอดี้พร้อมนะแกนนี่กับครูบอดี้ไปก่อนเขาลูกนี้ดูซิว่าใครจะข้ามได้บ้างไปเลยครูบอดี้โอ้ไปแล้วโอ้โหมองไม่เห็นครูบอดี้เลยไหนแกรนนี่ลองไปสินานขึ้นได้ด้วยวิวดูโอ้โหโหดสุดๆแต่ละคนเลเวลอะไรกันบ้างเนี่ยไหนขอลองบ้างว้าวดีเป็นยังไงล่ะฝืบลงมาแล้วฝืบดี64แล้วนะครับเหนือแบบว่าเหนือเมฆแล้วเป็นไงไหนไปดูเขาลูกโน้นสิเอามีเจ้าม้าด้วยเจ้าม้าอยู่แถวนี้กันเห็นมาพวกเราดูน่ารักสุดๆไปเลยอะลองเขาลูกนี้สิไปวืบถึงไหมถึงไหมอย่าจมน้ำอย่าจมน้ำอย่า จม เฮ้ยเดี๋ยวถ้าอยู่ในน้ำจะกระโดดไม่ขึ้นทุกคนต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็กระโดดเอากระโดดไม่ได้กลับมาก่อนกลับมาก่อนโอเคกระโดดฟืบดีขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วถึงไหมถึงไหมฟืบอึดจึดถึงด้วยโอ้โหแล้วก็ขึ้นมาอีกไปจุดยอดสูงสุดเลยนี่ครับทิวทัศน์นะครับมองดูรอบๆได้เป็นยังไงล่ะมาอยู่ข้างบนแล้ว เอาละตอนนี้เราปรับมาเป็นโหมดครีเอทีฟนะครับเพราะว่าเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้นี่เราลอยกันได้นะครับ เป็นไงจะได้สร้างได้ง่ายๆนะครับหรือว่าจะหยิบวัตถุดิบตรงนี้ก็ได้แต่พวกเราก็ยังจะคง jump level กันต่อไปนะครับให้ได้ประมาณสัก200มาแต่ว่าจะอาศัยอยู่บนนี้ก่อนดูซิว่าบ้านในจินตนาการของพวกเราเนี่ยที่อยู่บนหน้าผาจะเป็นยังไงโอเคแกนี่เราสร้างกันได้เลยนี่ครับแกนี่กับครูบอดีก็สร้างกันอยู่นะครับโหมดครีเอทีฟนะครับนี่เดี๋ยวกระโดดให้ดูนะครับปั๊มเลเวลฟืบ jump level 93เอ้ยจริงๆก็ลอยฟ้าก็ได้นะบ้านลอยฟ้าอะไรอย่างงี้นะครับแต่เราจะสร้างตรงหน้าผานะครับ94นะครับดูเอาให้ถึง100มะ100ดีทะลุแบบทะลุโลกไปเลยมะฟืบ95ดูเฮ้ยเดี๋ยวรัวได้นี่ไง <laughs> โอ้110แล้วก็ลงฟืบปั๊บโอเค111นะครับเลขสวยนะครับดูซิว่าจะถึงพระอาทิตย์ไหมฟืบไม่ถึงนะครับลงมาจ้ำลงมาแทบไม่เห็นอะไรเลยฟืบ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งห้องกันนะครับเฟิบเฟิบเฟิบนี่คือห้องของต่อตอร์ปิโดเองเอ้ยเดี๋ยวนะเล็กไปมาหน่อยอึ๊บนี่ขยายห้องมาตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บชึบชึบชึบ แค่นี้น่าจะอยู่ได้แล้วมั้งนี่ครับโอ้โหครูบอดี้ก็สร้างกำแพงบ้านอยู่นะครับรอบๆเลยเราก็สร้างห้องของเราก่อนเฟิบตรงนี้ creeper จะได้บุกไม่ได้แต่ว่าจะบุกได้เหรอเนี่ยเราอยู่ตั้งที่สูงแน่นี่ฟึบฟึบเพราะเรากระโดดสูงอยู่แล้ว เพื่อนๆกระโดดสูงกันหรือเปล่าฟึบฟึบนี่มาเลยจึงจึงประมาณนี้พอมะ ค่อยตกแต่งทีหลังนะครับปุ๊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 บเรียบร้อยนี่ครับห้องของต่อตอร์ปิโดก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เหลือแกรนนี่กับครูบอดี้ก็จะไปตั้งกันเองแล้วก็รอบๆทรัพยากรก็มีวัวมีม้านะครับแต่ว่าเราเล่นโหมดครีเอทีฟก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับโอ้เดี๋ยวใครสร้างเลยมาเนี่ย <laughs> อ๋อให้มันเกยๆมานะครับดูตรงหน้าผาตรงนี้นะครับแต่เราก็ยังกระโดดเข้าบ้านได้อยู่เอ้ยไหนลองดูสิตั้งแต่ตรงนี้ลองดูนะครับว่าจะกระโดดเข้าบ้านได้หรือเปล่าฟืบฟืบแล้วก็ลอยมาชืบบาบได้นะครับดีฟืบลอยโหลอยสูงมากเลเวล130นะครับแล้วก็ลงมาบาบ
เอ๊ะเจ้าต่อแต่วิดีโอแย่แล้วแย่แล้ว ข้างในบ้านมีซอมบี้
มีซอมบี้ด้วยเหรอครูบอดี้เป็นซอมบี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันซอมบี้จริงๆ
ไหนเดี๋ยวฉันปราบเองฉันมีธนูนี่ธนูพิฆาตมาไหนอ๋อเจอแล้วนี่แด้ นี่แด้ มาสิมาสินี่คือโหมดครีเอทีฟของฉันโอ้เดี๋ยวนี่แหละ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 มาสิออกไปจากบ้านนี้ออกไปจากบ้านนี้นี่แหละออกไปจากบ้านนี้ฟึบฟึบ headshot headshot มา headshot เรียบร้อยปลอดภัยแล้วเราก็สร้างบ้านกันต่อได้นะครับนี่คือสภาพบ้านของเรานะครับเป็นยังไงล่ะเอาละนี่ก็คือบ้านของพวกเรานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มีสระน้ำด้วยมีเรือนกระจกต่างๆนะครับโอ้โหฝั่งนี้แกรนนี่ก็สร้างขึ้นมาดูซิโอ้โหสวยงามสุดๆแกรนนี่ดูซิข้างบนก็สามารถทะลุได้นะครับลงมาได้นี่ครับเด้งขึ้นได้อ๋อเด้งขึ้นข้างบนกระโดดนะครับดูดึงนี่ครับดึงดึงนี่กระโดดดึงขึ้นมาได้นะครับ นี่คือห้องของเราของต่อตอร์ปิโด มีกระจกตรงนี้มองวิวต่างๆนะครับนี่เราสร้างมาเพื่อกระโดดนะเนี่ยพวกเราบึ๋ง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 นี่แกนนี่ถ้าทะลุท้องฟ้าได้เนี่ยจะสุดยอดมากเลยนะเนี่ยดูอ๋อดูแกรนนี่ทะลุท้องฟ้านะครับดูปึ๊บโอ้ติดติดติดอ่ะลองดูนะครับว่าจะทะลุได้ไหมไปแล้วดู โอ้เลเวล200นะครับโอ้เดี๋ยวแล้วก็ตกลงมาดูแผนที่ของ Minecraft ว้าว จืดป้าบเป็นยังไงล่ะโอ้เท่สุดๆเลยใช่ไหมกูบอดี้ไหนดูตรงสระน้ำสิไม่ใช่ตรงนี้สิสระน้ำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับสระน้ำนะครับ แต่เรากระโดดไม่ได้นะครับว่ายน้ำได้กระโดดไม่ได้ลองลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวลองดูกระโดดปึ๊บขึ้นมาสูงแล้วก็จะลงสระน้ำนะครับวบถึงไหมปึ๊บค่อยๆลงมานะครับหย่อนลงมาตรงสระน้ำอืดบับเอาไม่ถึง
อ้าวตาตาตอร์ปิโดทำอะไรเนี่ย
เล่นสระน้ำอยู่อะแกรนนี่โอ้แกรนนี่บอก
ฉันสนุกกับการสร้างบ้านอยู่
นี่ครับพวกเราก็กระโดดจ้ำกันอย่างนี้นะครับใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับอันนี้ฟึบแบบเขาทำไว้อย่างนี้นะครับจ้ำตั้งแต่เลเวล1ถึง200นะครับโอ้โหนี่ครับสุดๆไปเลยว้าวลงมาไปแล้วบาย